สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวยางลบกันนะคะ ยางลบกันนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวกันเลยนะเดี๋ยวจะมารีวิวเซตแรกกันเซตแรกนะจะมี โอ้ยหลุดอะเดี๋ยวใส่ก่อน มันหลุดง่าย ทั้งหมด อันนี้พี่เราแกะให้นะพี่เราน้ำใจดีนะ จะมีซาลาเปาห่อใส่ใบไม้ใบเตยอะไร ซาลาเปาไส้ถั่วแดงไส้หมู ไส้ลาวาค่ะไส้ลาวาไหม จะมี กุ้งชุบแป้งทอด ปู
เดินไปไหน เลิกตรงนั้นแล้วทำไมหนูไม่ปิดไฟปิดไฟลูก
จะมีผักนะแล้วก็จะมี ของตกที่มันขาดๆที่มัน ชามนะหมดแล้วอันนี้หมดแล้วจะมารีวิวอันต่อไปกันเลยนะคะอันต่อไปนะคะจะเป็นมาม่า เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่จะมีด้านในคือมีมาม่าสีเหลือง นี่นะถ้าใส่ไปก็จะออกมาเป็น ตัวนี้นะ อ่ะ
โอ้โห
ต่อไปนะจะเป็นมาม่านะ มาม่าก็ได้ ปิดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะจะออกมาเป็นหน้าตา เด็ดแล้วนะแล้วก็จะมีเบลลู มาม่าอีกเป็นแบบ นี้จะแบนนะแบบนี้จะสูง นี่อ้าวทำไมในนี้มันหายอ่ะ มันหายเหรอเจ๊ อ๋อในนี้มันหาย อ๋อในนี้มันหายนะ
บานเจ๊มาแกะได้ไหม เจ๊ มันเปลืองถุงมากเลยอ่ะหนูรู้ไหมเนี่ย
นี่นะ
มันเปลืองถุงมากเลยนะหนูบาน
นี่
เจ๊ตั้งใจแพ็คเลยนะ
จาน ขนมปัง
แกะแค่นี้แหละก็พอแล้วเหลือเฟือแล้ว เก็บไว้อย่างนี้แหละ
นะเดี๋ยวจะค่อยเกลี่ยตาหลัง ตอนรีวิวคลิปเสร็จ
ไม่ต้องแกะแล้วเจ้าอุตส่าห์ ตั้งใจแพ็คให้เนี่ย
เป็นขนมปัง
ของหนูที่เหลืออยู่ไหน ยางลบอะ ที่ซื้อมาตอนนั้นอะ
อยู่ในตู้ ไม่ใช่ไม่อยู่ในกระเป๋า ต่อไปนะคะจะมีแครกเกอร์ เดี๋ยวเปิดไส้ให้ดู
ไม่ต้องรีวิวไปใกล้ดู
มาจับทำไม ต่อไป
อันไหนรีวิวแล้ว
อัน พวกนี้รีวิวแล้วแล้วก็จะมี เป็น อันนี้ยังไม่ได้รีวิวออกรีวิวแล้วลืมไป เป็น ข้าวปั้นใส่อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวจะหยิบให้
ขวดกระป๋องเปิดได้ เอ๊ะ เปิดยาก ลืมไปเปิดไม่ได้อะ เอ๊ะเป็น ทอมมี่อะไรสักอย่าง อะไรเนี่ย
แซนด์วิช
แซนด์วิชนะนี่ใส่ สีเหลืองเนี่ยสีขาวนะ เอ๊ะ ใส่ยาก จะมีเป็ดนะเป็นเป็ด
เดี๋ยว นี่นะถุงมันขาดแล้วเอาออกมาเลยละกัน อันนี้เอาไว้
แกะให้หมดเลยเหรอ
ไม่หมดอันไหนที่บางอันที่มันถุงขาดก็จะแกะเลย เอาไปทำไม หยิบมาหยิบออกไปดิ เหลือสองอัน
จะมีแก้วน้ำสีชมพู นี่นะที่จับ อันนี้นะคะจะเป็นที่แก้วน้ำจับนะเป็น ที่แก้วน้ำจับแก้วน้ำนั่นแหละ
ของลุงอย่าเอาไป
ลืม
บอกกี่รอบแล้ว
นี่ในนี้นะคะจะเป็นจาน สองใบ จานอีกใบหนึ่งเป็นสีฟ้า จานอีกนะคะ จานมันเยอะ เพราะเราซื้อจานอันนี้ก็จานแหละ จะมีผลไม้
มีอะไรบ้างบอกด้วย
มี ฝรั่ง ส้มโอส้ม จำไม่ได้อะค่ะ
อันนี้เจ๊จะบอก แอปเปิลเขียวลูกพีชสับปะรดเลมอนส้ม แคนตาลูปอันนี้ถุงมันขาดแล้วอะ ขาดแล้วก็แกะออกมา
จะได้จำได้มันปนกันไง
อย่าเพิ่ง เจ๊ใส่ไป
จะมีสับปะรดสองอันนะคะ
มันซ้ำ
ส้มนะคะ เหมือนโดนัทเลย แอปเปิ้ลเขียวเหมือนฝรั่งมากเลย ลูกพีชนะคะ เลมอน
แคนตาลูปนะ
แคนตาลูปค่ะหมดแล้ว
โอ้อันนี้มันหลุดออกมา
ไปแล้ว
นะ
ราเมงนะคะอุ้ยอันนี้ก็หลุดอ่ะ ยัง ราเมงนะ ขนมจีบ ใส่ก่อนมันหลุด จะมี
หมูแดง
หมูแดงนะจานสีขาว ข้าวผัด ตรงหัวนึงมันหลุดอ่ะมันหลุดอ่ะ พวกแครกเกอร์ขนม กรอบกรอบกรอบ เป็นพวก น้ำอะไรนี่แหละน้ำแหละ นี่อันนี้เป็นชาเขียว ฝาบางอันก็หลุดนะคะ ข้าวกล่อง จะมี ซอสราดสปาเกตตี้สีแดง หลุดอันนี้ก็จะเป็นตะเกียบนะตะเกียบ นะคะตะเกียบ พวกชุดอะไรเนี่ย มีชุดไปเดินมีชุดว่ายน้ำชุดใส่เล่นชุดเตะฟุตบอล โดรายากิ โดเรมอน
อันนี้ เป็นพวก ขนมหวาน
เป็นพวกขนมหวาน
มาเจ๊แกะให้เลย
มีโลลิปอปแกะให้เลยเหรอ
ไม่ต้องแกะหรอก
เยอะแล้วนะเนี่ย มันมีรองเท้ากระต่ายน้อย ใบ อะไรก็ไม่ ใบไม้ใบห่อศพก็อะไรใบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีไส้
เมี่ยงคำหรือเปล่า
แล้วก็มี อังปังแมน
อังปังแมนอะไรล่ะ
อันนี้
ไม่รู้ไม่รู้
มีขนมปังแล้วก็มีไอศครีมอะไร
แต่ว่าไม่รู้ค่ะ
บอกว่า เป็นของกินมนุษย์ต่างดาวนั่นแหละ จะมีเรือ ห่วงยาง อะไรนะ
ไหน
ให้เป็นตึกก็แล้วกัน
ภัตตาคารภัตตาคาร
ภัตตาคารนะคะเป็นที่ขับเรือ สมอ จะมี ยางลบรูป คัพเค้ก พอนเดลิง เค้ก ก็จะวันเกิดแล้วนะถ้าพูดถึงเค้กอะ วันเค้กรูปหัวใจ สำหรับวันวาเลนไทน์ เยี่ยมดูใส่ถาดหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
เดี๋ยวยังไม่หมดไม่ใช่เหรอยัง รีวิวใหม่เลย เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเจ๊แปลมาให้ รีวิวซ้ำๆเลย
โอ้ยขน
โทษนะพอระเบิด เล็บนอนสตาร์ตาเป็นรอยหมดแล้ว อะ ต้องขอโทษนะเพราะเราทำ เราพี่เราอยู่นะพี่เราไปค่ะ
ไป บอกไว้บ้าง
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ขอบ๊ายบายขอน้ำตาฟังจบ แล้วก็บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บอกว่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตรงนี้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับพวกเรากดเลยและคลิปย้อนของพวกเรา อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย